อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันเหมือนเช่นเดิมครับ กับข่าวแรกเรื่องของทีเรลมาลาเซีย วันนี้อัปเดตล่าสุดจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาระบุว่าทีเรลมาลาเซียเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการตรวจร่างกายส่วนแรกกับทางแมนยูไนเต็ดนะครับและในวันนี้ครับการตรวจร่างกายส่วนที่สองก็จะเสร็จสิ้นก่อนที่นักเตะจะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับส่วนรูปนี้นะครับก็เป็นรูปของทีเรลมาเลเซียและก็ตัวเอเย่นอาลิเดอร์ซานขณะเดินทางมายังสนามซ้อมคาริงตันของแมนยูไนเต็ดครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของแฟรงกี้เดยองกับอัปเดตล่าสุดจากทางฟาบริซิโอโรมาโนกันบ้างครับโดยโรมาโนนะครับได้ออกมาระบุถึงดีลนี้ว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาได้ตกลงค่าตัวเบื้องต้นของแฟรงกี้เดยองนะครับได้ที่ หกสิบห้า ล้านยูโร แต่ทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถตกลงค่า add-on อีก ยี่สิบ ล้านยูโรกันได้ครับว่าจะแบ่งจ่ายอย่างไรและตามเงื่อนไขใดบ้าง ส่วนในเรื่องของสัญญาส่วนตัวนะครับตรงนี้แมนยูไนเต็ดและก็แฟรงกี้เดยองยังไม่ได้มีการเจรจากันนะครับทางด้านต้นสังกัดของนักเตะอย่างบาร์เซโลนานะครับก็มีความตั้งใจว่าอยากจะให้แฟรงกี้เดยองนะอยู่เป็นกำลังหลักของสโมสรต่อไปแต่ถึงกระนั้นครับบาร์เซโลนาอยากจะให้ตัวแฟรงกี้เดยองยอมลดค่าเหนื่อยลงมาตามที่สโมสรเรียกร้องซึ่งตรงนี้เองครับโรมาโนระบุว่าตัวแฟรงกี้เดยองน่าจะไม่ยอมรับทางเลือกนี้ครับนอกจากนี้ครับสื่อสเปนหลายเจ้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตและก็มาก้านะครับก็ได้ออกมารายงานสอดคล้องกันเลยครับว่าตอนนี้แฟรงกี้เดยองน่ะเหลือเพียงแค่สองตัวเลือกครับในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือเลือกย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่ายอมลดค่าเหนื่อยและก็เล่นกับบาร์เซโลนาต่อไปครับ เรามาต่อกันที่อัปเดตกับเรื่องของแอนโทนีปีกตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้างครับโดยวันนี้รายงานล่าสุดจากทาง Daily Mail นะครับออกมาระบุว่าเอริกเทนฮากยังต้องการได้ตัวแอนโทนีเข้ามาร่วมทีมครับแต่ทว่าทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมน่ะตั้งค่าตัวของแอนโทนีไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งตรงนี้แหละครับทางแมนยูไนเต็ดยังมีความกังวลในเรื่องของค่าตัวนักเตะนะครับที่ดูแพงมากจนเกินไปส่วนอัปเดตเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกับตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับโดยตามรายงานของ The Mirror นะครับออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดได้แจ้งไปยังคริสเตียโนโรนัลโดว่าต้องเดินทางไปปรีซีซั่นกับทีมครับแม้ว่าเจ้าตัวนะต้องการจะย้ายออกจากสโมสร ส่วนท่าทีของแมนยูไนเต็ดนะครับก็คือโรนัลโดไม่ได้มีไว้ขายแต่สโมสรก็แจ้งต่อเอริกเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับว่าหากจำเป็นต้องปล่อยโรนัลโดออกจากทีมก็ต้องปล่อยครับเนื่องจากว่าป้องกันปัญหาต่างๆโดยเฉพาะการกระทบต่อบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับการสร้างทีมใหม่อยู่แล้วครับและทางเดอะมิเรอร์ก็ทิ้งท้ายนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วแมนยูไนเต็ดน่าจะปล่อยโรนัลโดออกจากทีมครับแต่ทีมทีมนั้นต้องเป็นสโมสรนอกลีกเท่านั้นครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของมาคัส แรดฟอร์ดครับซึ่งกองหน้ารายนี้ครับได้ออกมาระบุว่าการที่ซ้อมปรีซีซั่นแบบเต็มรูปแบบหนแรกในรอบหลายๆปีจะส่งผลดีต่อเขาอย่างแน่นอนครับและแรดฟอร์ดนะครับก็พร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของทัพปีศาจแดงในยุคของเอริกเทนฮากครับโดยมาคัส แรดฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน เอ็ม ยู ที วี ว่า เรารู้สึกถึงความตื่นเต้นภายในสนามซ้อมอีกครั้งเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกคนก็ว่าได้เลยล่ะผมว่าสำหรับผมนะมันคือไอเดียที่สดใหม่มากแท็กติกที่ใหม่และก็ตัวตนใหม่ๆของเอริกเทนฮากที่เพิ่มเข้ามาในทีมผมตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเขาไม่ไหวแล้วมันก็เป็นเรื่องยากนะแต่เราทุกคนนะต่าง enjoy กับการซ้อมและเราก็ผสมผสานกับการซ้อมได้อย่างลงตัวไม่ได้เพียงแค่ซ้อมฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าวิ่งแค่อย่างเดียวเราทำทั้งสองอย่างเลยเป็นเรื่องสนุกเลยนะและก็เป็นสัญญาณที่ดีต่ออนาคตของทีมด้วย สำหรับเอริกเทนฮากนะเขาละเอียดมากระหว่างเวลาลงซ้อมและถึงขนาดมีกฎให้กับทุกเกมอย่างที่ผมบอกล่ะทุกอย่างมันสดใหม่และเมื่อได้เจอกับสิ่งที่สดใหม่มันก็ดีต่อจิตใจและก็ร่างกายของผมด้วยดังนั้นเราต่างตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเขาและก็หวังว่าทีมของเราจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งด้วย นอกจากนี้นะครับมาคัส แรดฟอร์ดก็เชื่อว่าการได้พักผ่อนและก็ฟื้นฟูร่างกายก่อนการซ้อมปรีซีซั่นรอบนี้มันส่งผลดีต่อเขามากครับหลังตัวเขาน่าจะต้องสร้างผลงานให้ประทับใจกุนซือใหม่อย่างเอริกเทนฮากเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้ได้ครับโดยมาคัส แรดฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่า ผมไม่คิดว่าผมได้มีช่วงซ้อมปรีซีซั่นอย่างเหมาะสมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า แล้วล่ะสำหรับผมแล้วนี่เป็นเรื่องดีอย่างแน่นอนผมรู้สึกว่าผมต้องการเวลาที่จะพักผ่อนเล็กน้อยและบอกตามตรงว่าการได้มีเวลาพักน่ะทำให้ผมได้เรียกสมาธิกลับมาได้ไวกว่าที่คาดไว้เยอะมากเลยล่ะตอนนี้ผมรู้สึกพร้อมและก็มีสมาธิขึ้นมากเมื่อเกมแรกมาถึงก็เป็นเรื่องดีที่ได้ทราบว่าคุณซ้อมมาเกือบหกสัปดาห์ก่อนหน้านั้นซึ่งมันจะเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอนและตอนนี้ทุกคนน่ะต่างพร้อมจะลงสนามเพื่อโชว์ฝีเท้ากันแล้วล่ะ เรามาต่อที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดจากสกู๊ปของ Manchester Evening News นะครับที่ได้ออกมาคาดการแผนการเล่นของ Manchester United หากว่าต้องปราศจากกองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้จริงครับในซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้โดยแผนการเล่นนะครับที่คาดการก็มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับนายทวารยังคงเป็นดาบิดเดเคอานะครับสี่กองหลังแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็เป็นราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ส่วนแบ็คซ้ายเป็นทิเรลมาเลเซียที่คาดว่าจะปิดดีลในวันนี้สามแดนกลางครับก็มีบรูโน่ fernandes และก็อีกสองมิดฟิลด์ที่คาดว่าจะดึงตัวเข้ามาร่วมทัพได้ต่อจากทิเรลมาเลเซียนะครับก็คือแฟรงกี้เดยองและก็ลิซันโดมาร์ติเนสถึงแม้ว่ารายหลังนะครับมักจะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟซะเป็นส่วนใหญ่ตอนที่อยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่คาดว่าเมื่อย้ายมายังแมนยูไนเต็ดเอริกเทนฮากน่าจะจับมาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่าครับส่วนสามตัวรุกนะครับก็จะเป็นเจดอนซานโชที่เล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายแอนโทนีเล่นริมเส้นฝั่งขวาส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าที่จะยืนประจำการแทนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็จะเป็นมาคัส แรดฟอร์ดครับ นอกจากนี้ครับเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังอย่าง ไนน์ตี้ มิน นะครับก็ได้ออกมาระบุ ห้า กองหน้าที่แมนยูไนเต็ดควรจะดึงตัวมาร่วมทีมหากว่าต้องเสียคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมจริงๆครับในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยคนแรกครับกับวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าวัยยี่สิบสามปีของนาโปลีนะครับด้วยกองหน้ารายนี้ครับเคยเป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดมาแล้วในยุคของโอเลกุนนาโซชาแต่ทว่าตอนนั้นครับแมนยูไนเต็ดก็หันไปคว้าโอเดียนอิกาโลเข้ามาร่วมทีมแทนนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหากว่าสโมสรต้องซื้อกองหน้ารายใหม่จริงๆวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับมากันที่คนที่สองครับกับเมมฟิสเดปายกองหน้าจากบาร์เซโลนาสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับเคยย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแล้วรอบหนึ่งในยุคของหลุยส์ฟานกาลแต่ทว่าตอนนั้นเจ้าตัวนั้นก็ยังดูดิบเกินไปและก็ไม่ประสบความสำเร็จกับทีมแต่กับตอนนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าเดปายก็ถือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีคนหนึ่งของยุโรปและด้วยสัญญาของเจ้าตัวที่เหลือกับบาร์เซโลนาอีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับก็เชื่อว่าหากแมนยูไนเต็ดอยากได้ตัวมาร่วมทีมจริงๆทางทัพเจ้าบุญทุ่มก็คงไม่ตั้งราคาแพงเท่าไหร่ครับยิ่งหากว่าพวกเขาน่ะได้ตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เข้ามาร่วมทีมด้วยมากันที่คนที่สามครับกับมูซาเดเมเล่กองหน้าของโอลิมปิกลียง สำหรับมูซาเดเมเล่กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยเป็นเป้าหมายของโอเล่กุนนาโซชาที่อยากจะดึงตัวเข้ามาร่วมทีมด้วยจากคาดการณ์ของสื่อฝรั่งเศสนะครับหากว่ามีสโมสรไหนอยากได้ตัวกองหน้ารายนี้เข้าไปร่วมทีมก็เชื่อว่าลียงไม่น่าจะตั้งราคาแพงครับและยิ่งกับผลงานในลีกเอิงเมื่อซีซั่นก่อนนะครับลงสนามไป สามสิบ นัดยิงไปถึง ยี่สิบห้า ประตูก็พอจะรับประกันได้ครับว่ากองหน้ารายนี้มีฝีเท้าไม่ธรรมดาเลยครับมากันที่รายที่สี่นะครับกับแทมมี่อับราฮัมกองหน้าจากโรม่าครับในรายของแทมมี่อับราฮัมนะครับก็มีข่าวร่วมกับแมนยูไนเต็ดเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเจ้าตัวครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโรม่าทั้งในศึกเกาโชเซเรียอาและก็พาทัพหมาป่านะครับคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เมื่อซีซั่นก่อนอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับดีลนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าโชเซ่มูรินโญ่ค่อนข้างจะหวงกองหน้ารายนี้อย่างมากเลยครับมากันที่รายสุดท้ายนะครับกับซาซาคาลาซิกกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีของสตุตการ์ดโดยกองหน้ารายนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักเลยครับแต่ทว่ามันก็เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นแถมมีรายงานนะครับระบุว่าสตุตการ์ดได้ตั้งค่าตัวของซาซาคาลาซิกไว้แค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม